นี่
น้องจะติดติกองจน
เอาไป มาแล้ว โอ้
คุณยาวอยู่ไทย
ใส่ลงไป นี่ คุ้มจานตำมั่วนี่เนาะ
แม่น
เรียบอยู่แล้วหานี่นะ เราเคยเปิดปีกายนี้มาช่วงนึงแล้วเรามีลูกเราเราไปอยู่นำผัวไปเกิดลูกอยู่บ้านผัวแล้วก็ห้าก็กลับมาเปิดใหม่
ก็ไม่ตุ่มเฮอก็ตุ่มเฮอล้อมเลยไม่มาตาม
พาอาเซ็งไปตูดบ่เนาะ <laughs> เออไอ้ฟ้าหูแล้วเฮาวางแผนไว้ อันก็เฮ็ดกินสุกแล้วย่างนำคนแม่ไอ้ฟ้ามไป เอาใส่ทุกอย่างแล้วเฮาหิวมาอู้เฮาได้กิน นี่
โอ้แต่แต่ค่อยขี้ไ
จับ <laughs> ค่อยขี้ลายว่าสันจับกองปึ๊บน้องอาเซ็งยิ้มพร้อมเลย มื้อนี้เป็นคุณนายเด้อแต่ละคนเนาะสั่งตำมาเป็นสิเป็นชั่วโมงละยังบ่ฮอดเลย อยากกินข้าวแล้ววะอาเซ็ง
อืม
บ่อยากเทื่อปะตังเด้นั่งสบายเลย อยากกินข้าวแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะถ้าอยากกินแล้วสิบอกให้หานนะ
ยังบ่อยากแต่ค่อยบ่ได้กินข้าวเช้า
ติ
ค่อยอยากค่อยอยากกินข้าวตอนค่อยเรียนแล้ว <laughs> ไม่มาเกินเขา
อ่ะ เออ อยากกินข้าวตอนค่อยเฮียนแล้ว แต่ว่าตอนนี้บ่อยากแล้วแมันบ่
<laughs> แม่น
เอออยากกินตอนเฮียนเนาะช่วงนี้อาเซ็งบ่ค่อยกินข้าวเช้าเนาะอาเซ็งขี้คร้านตื่นเช้า
บ่แม่นอ่ะใครใครว่าค่อยลงทุน
อากาศมันหนาวเด้อาเซ็งตื่นมาแล้วไปโรงเรียนเลยก็เลยบ่กินข้าวเช้าเพราะว่าอาเซ็งขี้คร้านตื่นมันหนาว
แม่นแล้ว
บ่แม่นเนาะเว้าหยอกเด้ออาเซ็งอาเซ็งอยากลดหุ่นว่าซั่นไปชั่งน้ำหนักเบิ่งแล้ววะลดหุ่นน่ะ
ยังเออค่อยลงแล้วค่อยไปสั่งนี่ก็ลงแล้ว
ลงแล้ววะแล้วเป็นหยังมื้อนั้นอันเฮามื้อเฮากินเจส่วนน่ะ มีคนหนึงคอมเมนต์ว่าอาเซ็งอ้วนขึ้นว่าซั่น <laughs> เอ้ยฟ้าว่าอาเซ็งจ้อย เนาะ
เออแม่นอยู่ว่าค่อยจ้อย
เจ้าเจ้าก็จ้อยลงแม่นบ่
แม่น
รู้สึกว่าเวลาใส่ซิ้นใส่เสื้ออิหยังมันบ่ค่อยรัดแล้วแม่นบ่
แม่นแม่น
มันจ้อยลงแล้วซั่นน่ะ
แม่น
ปะตั้งมื้อนั้นเอาเสส่วนไปฝากเจ้าหั่นน่ะได้กินอยู่วะ
เอาเมื่อไปรอท้ายอยู่เฮือนเจ้านะ
มื้อนอนท่าอยู่เรือนเจ้านะเจ้าบ่มาจักเทื่อน่ะบ่ได้กินเลย
ได้อยู่บ่
บ่บ่ฮู้เลยว่าเอาเสส่วนไปฝากน่ะ
อืมก็บ่ฮู้
โอ้น้องน้องเจ้านี่ลักกินหมดแล้วบ่บอกเอื้อย
แม่นติ
แม่นมีหลักฐานอยู่เนาะอาเซ็งเนาะมีคลิปอยู่หิ้วใส่ส่วนไปให้เจ้าอยู่เรือน
โอ
แล้ว
้
แล้วไปฮอดแล้วน้องชายจะบอกว่า อันเจ้ากับน้องสาวหันไปตลาด เราจะไปตลาดมาแล้วน้องชายจะลงน้องสาวจะลงรถแล้วเจ้าก็ไปต่อเลยเด้
อืม
น่าจะแม่นน้องเจ้ากินแล้วลืมบอกเจ้า
เออน่าจะแม่นข้อยบ่ฮู้หยัง
เออโอ้โหเอาเสส่วนไปบ่ฮู้โตเลย เสียใจเนาะอาเซ็งเนาะอุตส่าห์หิ้วย่างขึ้นภูแล่นแล่นไปเซอร์ไพรส์ว่าซะ
แม่น
หิวใส่ส่วนไปแล้วว่าไปเซอร์ไพรส์ปะตั้งก่อนว่าซั่นแล่นไปฮอดไปถามน้องชายบ่อยู่ว่าซั่นแต๋ว บ่อยู่บ่พอยังไปนั่งท่านอนท่ายังบ่มาอีก
มื้อนั้นค่อยไปฮอดนะค่อยไปท่าโดนโดนแล้วพอค่อยก็เอารถค่อยไปขึ้นเครื่อง
เด็ มาแล้วตามมาแล้ว
ไปตักเอา
ยังบ่ได้จ่ายเงินเลยนะ
บ่น้อยลงแล้ว
นี่
ลงให้กันติดติดกับวงจร
เอาไป มาแล้ว ไปห้าถ้วยห้าจานใส่กินได้แล้วอาเซ็งเอ้ย
ไปไปไป
อาเซ็งบ่ได้กินข้าวเช้าแต่อีต้น เอาใส่แม่เกิบน่ะ
ค่อยกินแล้วค่อยบ่ได้กินคือกันตอนเช้าน่ะ
คือบ่ใส่เกิบบักหลายๆหรอบ่ใส่เกิบ <laughs> แล้วย่างเดี่ยวๆมา โอ้ปะตังนี่
ค่อยก็บ่ได้กินข้าวตอนเช้าเด้อไปเจียวเด้อ
นี่
โอ้เดี๋ยวเจ้านู้นน่ะเจ้าเนี่ย
โอ้ แห้วมันแล้วเนาะตอนเขาทอดใหม่ๆนี่ต้องงามแหละ เอาถ้วยหน่อยมาใส่แจ่วใส่แจ่วต่างหากเนาะอันนี้เป็นตำตำตำมั่วได้นี่ มีมั้ยยังเด้อ มีมั้ยยังเด้อวะตำมั่วนี่ซอกเบิ่งดู มีเล็บมือบ่จัก <laughs> โอ้
คุณยาวอยู่ไทย
ใส่ลงไป นี่ คุ้มจานตำมั่วนี่เนาะ
แม่นแม่น
สามสิบห้าพันนี่คุ้ม เลือกกินแล้ว กินข้าวเจ้าบ่หรือว่ากินข้าวเหนียวนำกัน ถ้ากินข้าวเจ้าเราตักตักใส่ถ้วยไปอีก
เอานั่งก็ได้ เอา เอาเนี่ยก็ได้
ข้าวเหนียวเนาะโอเค ยกไปเลยสนะไปเจอกันอยู่บนกินข้าวมื้อนี้มื้อนี้บ่ท่าเฮ็ดเด้อมื้อนี้กินเลย <laughs> ซิมเบิ่งดูตำหานนี้ปกติแซ่บอยู่แล้วหานนี้นะเราเคยเปิดปีกายนี้มาช่วงนึงแล้วเรามีลูกเราเราไปอยู่นำผัวไปเกิดลูกอยู่บ้านผัวแล้วก็ห้าก็กลับมาเปิดใหม่เราได้ขายดีดีเนาะเรามาเปิดเสื้อนี่นะเพราะว่ามีคนมานอนอยู่นี่เด้คนอยู่นี่ตอนแรกมาไปหาเราหมดคนไล่ไล่เลยหานของเราน่ะ
พอหานี่เสียหาอยู่พูนมาบ่เสีย
เออเซฟเอาเซฟเซฟแม่นแม่นเริ่มมึงดูบวงบักไล่ไล่เอากินไหมเอาเซ็งเอาอันใดก่อนคือน้ำลายเราได้นี่นะเอาเข้าก้นหมูคน
บ่ค่อยอยากกินข้าว
คนบ่หิวเขาจกเข้าก้นหมูจกเข้าก้นหมูแล้วบอกว่าบ่หิวแซ่บเนาะป้าตังเนาะ
อืมแซ่บ
อืมไปฟาร์มเจียวลูกซีนนี่ก้อนหมูนะทอดลูกซีนเนาะ
เจ้าเอาไปได้อ่ะ
มาเด้อพี่น้อง
เอาไปได้อ่ะได้ได้ได้
กินข้าว
那啥要讲，呃，要找咱动啊，呃，我要要要要装。
อืม
เนาะ
好了。
อืม เป็นอะไรเอาจริง ตำมั่วนี่ แซ่บเนาะ ปกติเลยป้ามักสั่ง ตำมั่วแล้วก็ตำตีนไก่นำหานี่นี่นะ หอยแครงนี่ก็สั่งได้แต่ว่ามันบ่ค่อยสดปานใดหอยแครงนะ เพราะว่าเราซื้อมาอยู่บ่อนซื้อก็บ่ค่อยสดแล้วแล้วมาปะไว้เฮือนเราอีกสินะแล้วมันบ่ค่อยสด มันมีกลิ่นน้อยหนึง อันนี้แกงเห็ดเอ้ยฟาร์มนี่ เห็ดอันนี้บ่แซ่บว่าซั่นอาเซ็งบอก มือเฮากินใส่ส่วนนะอาเซ็งว่าอู้เห็ดอันนี้บ่แซ่บ
ดูน้อยๆแซ่บกว่าเนาะ
เห็ดเข็มตัวน้อยๆหันแม่นเห็ดเข็มแต่ว่าตัวนี้เอ้ยฟาร์มก็บ่ฮู้คือกันว่าชื่อเห็ดหยัง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
มาเด้อ
กินข้าวนำน้องๆกินข้าวนำน้องปะตัง
มาเด้อกินข้าว มาเลย
บ่กินแหละนำอาเซ็งนะอู้กินหลายเบื่อ <laughs> กินนำอาเซ็งหลายเทื่อก่อนเกินไปแล้วบ่กินแล้วอาเซ็งเขาบ่กินนำกัน เบื่อ
บ่กินก็ได้ค่อยกินซีได้หลาย
บ่กินก็ได้อาเซ็งยกไปหมดถ้วยเลย เจ้ากินผู้เดียวซะ อืม อย่ามีการดม <laughs> บ่ต้องดมละมั้งใกล้เวลาดมละมั้งกินจนสิอิ่มแล้วยังมาดมนะ
ก็ไม่ตุ่มโฮนก็ตุ่มโฮล้อมเลยไม่มาตาย
พาอาเซ็งไปตูดบ่เนาะ <laughs> เออไอ้ฟ้าหูแล้วเฮาวางแผนไว้ อันก็เฮ็ดกินสุกแล้วย่างนำคนแม่เอ้ยฟ้ามไป เอาใส่ทุกอย่างแล้วเฮาหิวมาอู้เฮาได้กิน พาไปตูดซีนหมูนะ เนาะปะตังเจ้าเจ้าเคยเป็นบ่ตอนน้อยนะเอ้ยฟ้ามเป็นนะ ตอนตอนเอ้ยฟ้ามน้อย ประมาณเจ็ดแปดปี แม่เอ้ยฟ้ามไปเฮ็ด
บางมันก็ง่ายไม่ก่อน
เวียกช่วยเข้านี่เอ้ยฟ้ามนี่จับทุกอย่างไปฮอดนี้แม่เอ้ยฟ้ามเอาใส่ทุกอย่างแล้วหิ้วกลับมากิน <laughs> ใส่ตูดเนาะเดี๋ยวนี้บ่กล้าตูดแล้วเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้นะเข้าไปฮอดเข้าเอิญว่ามาแม่มากินข้าวยังบ่กล้าเข้าไปในเฮือนกิน
เขาจะมาจะอย่างเห็นนะ
แต่ว่าตอนน้อยนี่ใส่ตูดตูดตลอด เพราะว่า แม่บ่อยู่เฮือนแล้วบ่มีไผเฮ็ดกินแล้วนะ แม่อยู่ไสแล้วไปหาแม่อยู่หั้นแล้วก็ไปกิน เลยฟาร์มเชื่อว่าอาเซ็งก็เป็น
เป็นตอนน้อยนะ
เด้เห็นบ่อาเซ็งก็ตูดบ่ตั้งบ่เคยตูดจักเทื่อ ตูดอยู่บ่
แต่อ่ะไอ้อย่างเรานั่งเลยอยู่ไปอยู่อย่างเราหมออยู่น้อยเนาะ
บ่ฮู้เลย นี่
อืมตุ้นมาอย่าง
นี่
ไปไปของพ่อ
นี่ อาเซ็งอธิบายแล้วว่าไปแล้ววันนี้ ตอนแรกว่าบ่ตูดแต่อาเซ็งอธิบายไปแล้วเออเคยตูดคือกัน
ตอนนอนเลยแม่ไปอยู่นั่นไปนำแม่น่ะ
ตอนน้อย
เนาะตอนน้อยเนาะ ตอนน้อยเฮาตังกินง่ายเนาะกินหยังก็ได้
บ่บางคนก็อันแม่บ่ไปบ่ไปยังก็บ่ได้ไปหรอก